เจอซึกนักเนาะถึกต่อไม้ หากไม้อันเก่าตะกี้ยังเนาะพ่อ อืม
เออหากไม่ก็อยู่ใช่อยู่แล้ว
<laughs> นี่น่าจะเป็นหากไม้อันอันกกเปื่อยบ่ตะกี้น่ะเนาะ อ๋อ ถือคานเลย สิเอาฮอดฮอดฮอดนี่บ่พ่อนะเอาเอามื้อนี้ฮอดนี่พ่อว่ามื้อนี้
ฮอนฮอนแล้ว
อืมโดยโดยโดย คือว่าแล้วมันค่ำแล้วเนาะ โอ้มาวันนี้เสาลุกเรียบร้อยบาดนี้ อืมคักดีพี่น้องเอ้ย
เรือแล้วก็เจาะไปนี่มียังมีแหละ
อืมตัว
คำก็เรื่องคำ
<laughs>
มันคำผู้เดียวมัน
ว่าเรื่องพักเนี่ยอยากพักแล้วเนาะ <laughs>
เอาบริคำน้ำมัน
โอ้ยโดยโดยโดย
ตะเวนตกแล้วคำรถบานเฮา
บ่แม่นเท่าพอเรากินฮอดเมียบ่จัก
แนวมาแล้ว
<laughs> อ่าทางพ่อได้บ่กินฮอดเมียบ่ซะ
ฮะ
บ่กินฮอดเมียบ่
บ่
โอ้ยเนาะทางแต่พ่อเพิ่นนั่นกินฮอดเมียแหละ
ได้ก็เห็นแล้วเมีย
<laughs>
ก็นอนอยู่นอกพี่บัดนี้เฝ้าเพื่อนเด้
โดย
อืม
ให้ลูกนอนอยู่ในห้องบ่
ได้ได้ได้ โล่เนาะบ่ป้องมันนี่เนาะเออ
หือ
ตัวแล้วโล่แปลกๆอยู่เลย
มีขาย่องอยู่บ่เนาะ
อืมอืมมันก็ว่าหั่นน่ะ
แบบว่าใส่สุภาพเด้
แม่นสวดทรงองค์เอวได้เบิดเลย
อ๋อ
บู๊ย
เออ
บ่ว่ากะยาตัวนี้ข่อยฮู้อยู่
เอาอีหลีอีหลี
มันบ่ได้ข่อยฮู้อยู่
อีหลี
อย่ามาย่องข่อยบ่ได้มีทิปใดบ่ดีเอ้ย
เออ
อยากย่องอยู่ย้านเมียเลาหาย
อ้าว
เดี๋ยวเนาะ
พูดแล้ว
<laughs>
เจ้าสิย่องข่อยบ่ได้
เราบ่หายก็ย่องอยู่ชื่อป้อมว่าเจ้าจะไปคุบเราได้
อืม เนาะ
ตาม
อืม
โฮ้ยเนาะ
ตามว่าเพิ่นสิบอกมักแล้วติ
ย่องอะไรน่ะ
ก็ย่อง
ย่องอยู่ชื่อ
ฮักแพงกันสิว่า
ย่องชื่อบ่เป็นหยังเนาะ
ข่อยบ่มีเงินได้สิไปให้ทิปเจ้าเจ้าจ้อยเอ้ย
เอาลองย่อมึงดูลองย่อมึงดูอ่ะสมมุติว่ากินนี่ข่อยบ่ทันได้เว้าอ่ะลืมๆไปกินนี่เอาเจ้าว่าไหมเจ้าสิย่องเราแบบใด
เออ อืม อืม สิมาสู่ใดติ
อ่ะกินข้าวไปปกติแล้วเจ้าเว้าบัดนี้
อืมเอาข่อยกะ
อืมกินไปเด้อ
โดย
เว้าบัดนี้
รอ
แล้ว
<laughs> ไผรอนะ เป่าตัวตู้นี่ อืม
เคยมีผู้บ่าวรูปร่างแบบนี้เคยมัก
อ๋อ
จักว่า
อ๋อ
เจ้านะ
จักว่าเราผิดไปยะ
เอ้าแค่ก่อน
โจรลงกันไปจักเนาะ
บ่
อ๋อคือคือ
เพิ่นหั้น พี่กุ้ง
ฮะ
กุ้งอยู่สุพรรณ
ซื้อ
พี่กุ้ง
ซื้อกุ้ง
แม่น
พี่กุ้งสุพรรณ
อยู่จังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้
เขาเป็นคนไทย
อืม
คือหน้าตาคือว่าป้องนี่
แม่นหุ่นได้เลย
อืม
แบบนี้เลย
หุ่นได้เลยมันแล้ว
เขามักตอนนั้นเราอายุสิบ
หนุ่ยดังเลย
สิบปลายปี
มักมักเพิ่น
อ๋อ
เขามัก
เขามักเจ้า
แอบมักบ่ซั่นเนาะ
สมัยแต่ยังสาวพุ่นนะนี่ฟังว่า
โดย
มาแล้ว
แต่เราปฏิเสธเขา
มันแล้ว
เขาให้
ปฏิเสธอีก
เออ
เขาให้
สวยสวยเลือกได้
บ่แม่นเราบ่พร้อม
อืมยังอยากอยู่ไว้หาเงินอยู่
อ๋อ
โดยโดย
ว่าซั่นซะ
ยังน้อยแหน่
คนยังน้อยเออบ่พร้อม
อื ม
เอาพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาสีคำๆในพี่น้องเนาะ อ่าตัวพอดีทั้งก่อสร้างเพิ่นกำลังลงไม้ลงมือพี่น้องเนาะ ติดตั้งกำแพงเอเตลอยู่พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ อยู่ทางหน้าบ้านเทือนซานทางเอเตลคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ทางนี้เนาะโอ้ อ่าตัว อ่าตัว กุ้มอยู่เนาะ สบายดีเด้อพ่อเด้อ อ๋อตัว ยังหมูเมื่ออยู่ว่าตอนหาหมูปลานะ
กระเทินแล้ว
กระเทินเลย โอ้ นี่เทคานได้ก่อนว่าพ่อมื้อนี่
งานแรงงานแรง
โดยโดยสบายดีพ่อเด้อ
สบายดีสบายดี
โอ้ยไปดูอีเนาะได้พักกินข้าวกินน้ำอยู่บ่นี่
เออพักอยู่
พักอยู่เนาะ
นั่น
โอ้ย จะคนพ่อมื้อนี่หาคนคือเก่า
หาคนคือเก่า
หาสหายเนาะ <laughs> โดยโดยโดยโอ้ เป็นอีกทั้งที่คาน อืม เจอซึ่งนักเนาะถึงต่อไม้ หากไม้อันเก่าที่ยังเนาะพอ
เจอห่างไม่ขยุ่งใครอยู่แล้ว
<laughs> นี่น่าจะเป็นหากไม้อันอันกกเปื่อยว่าตะกี้น่ะเนาะ
นั่น
อ๋อ คือคานเลย เสียฮอดฮอดฮอดนี่บ่พอเอาเอามื้อนี้ฮอดนี่พ่อว่ามื้อนี้
ฮอนฮอนแล้ว
อืมโดยโดยโดย คือว่าแล้วมันค่ำแล้วเนาะ โอ้มาวันนี้เสาลุกเรียบร้อยบาดนี้ อ่าคักดีพี่น้องเอ้ย
เดือแล้วก็เจาะตัวนี้มียังมีแหละ
อ่าตัว
คำก็เรื่องคำ
<laughs>
มันคำผู้เดียวมัน
ว่าเรื่องพักเนี่ยอยากพักแล้วเนาะ <laughs>
เอาบริคำน้ำมันมันคำผู้เดีย้วมัน
โอ ย โดยโดยโดย
แต่เว้นตกแล้วคำรถบานเฮา
โมเมนต์ถ้าพอเรากินฮอดเมียบ่จัก
เออแนวมาแล้ว
<laughs> อ่าทั้งพ่อได้บ่กินฮอดเมียบ่ซะ
ฮะ
บ่กินฮอดเมียบ่
บ่
โอ้ยเนาะทั้งแต่พ่อเพิ่นนั่นกินฮอดเมียแหละ
ไปยามได้ก็เห็นแหละเมีย อยู่หั่นแหละ
<laughs> โดยโดยโดย
ที่ได้ได้เมียเด็กน้อยแล้วคิดฮอดมันแล้ว
เอาได้เมียเด็กน้อยบ่
โอ้
อ๋อธรรมดาเนาะ
เมียอายุสิบปลายปี
โอ้สู่ใดเด้เนาะบ่ได้ถามทั้งพ่อเพิ่นก่อนเนาะก็ได้มีเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
เราคนที่ห้าสิบ
บ่ได้ถามสูตรนำก่อนเนาะ <laughs> โอ้โดยพี่น้องเอ้ย อ้ามื้อนี้บุกอีเที่ยวนี้ก็ถือว่า เกือบครึ่งทางเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม เดี๋ยวเฮ็ดอันมัน คือว่าแต่ซุมื้อนี่มันหาโมงน่ะค่ำแล้วเนาะพ่อ
แม่น
มันบ่คืออ่ายามแลง ที่ใดยามไร่ยามนาพี่น้องเอ้ยค่ำไว โดยโดย
เจ้าว่าไฟกว่าได้เมนิกหน่อย
เด้อันนี้ครับ
บ่เพิ่นนี่บ่
แม่นหมดแล้วนี่
โดย พ่อก็ได้มีเล็กน้อยคือกันบ่
แม่นหมด สองคนนี่
โอ้ บ่ได้ถามสูตร
บ่เพิ่นนะเพิ่นแล้วมันถึงแล้วเพิ่นยังเมียยังได้ได้ลูกอยู่ได้ลูกน้อย
อ๋อบ่ได้ถามสูตรนำพ่อเพิ่นเด้อซั่นเนาะ <laughs>
อ่า
เออ
มีของดีได้
มีของดีบ่ โอ้
ได้ยินบ่เพิ่นว่า ได้ยินบ่เพิ่นว่าว่ามีเล็กน้อยว่าเจ้าวะ
<laughs>
หยอกกันแซวกันมันค่ำแล้ว
โดย
ม่วนแล้ว
แม่นพอได้ม่วนได้หัวกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
มึงแต่ก็แม่นอีหลีเนาะน้อยนี่
เอ้าบาดนี้
คนเขาได้เมียเด็กน้อยมีของแหละของนี้แหละ
<laughs> ก็สิมีแต่ของดีอันนั้นแหละเนาะแม่น
ใส่น้ำรถครับ
<laughs> อ่าเป็นคาหลอกคาลมนี่แหละพี่น้องเอ้ย ของดีก็ได้ อืม โดยโดยโดย
โอ้ยไว้อยู่ในอันนี้มียาไว้อยู่ในเครื่อง ตู้นั่นบ่
โอ้เก็บอุปกรณ์แล้วบัดนี้เนาะค่ำแล้ว
ตู้บ่สำคัญก็เอาไว้หันก็ได้แล้ว
อืมค่ำแล้วค่ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ของตีของสายไฟก็บ่ได้ใส่ใส่ซะ เมื่อตู้สำคัญ บ่ได้ หึ เออบ่เห็นหุ่งหลอเลิกบ่
อ๋อตัวโอ้ย โดยโดยสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
เลยสบายดี
บ่มาเฮ็ดหัวอีกบ่มื้อนี้
บ่
โอ้ย เนาะ เพิ่นว่ามี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้หานนี้ออกเพิ่นว่ามันข้ามแดนเพิ่นว่าอย่าว่ามีปัญหากัน
เลยเลย
เออความแดงก็เฮ็ดกำแพงยามมันล่มยามมันทับใส่แล้วก็เสียหายอีก
โดย เนาะพอเนาะ
นะ
อ่าหางานนี่ออกก็ได้นี่ อ่าพอดีทาง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาบอก อย่าว่ามันถือกำพกกำแพงมันบ่งามเนาะพอเนาะ
ไม่ได้
อ่า อื่น ข้างในเนาะมาอัน มีห้อยประทับเลยผู้ทางผู้ <laughs> อ้าเวียนบุกแต่เช้าอีกเนาะพอ
งาน
เอาเอาพี่น้องเอ้ยใครดอกมื้อนี้มันก็บดแน่มื้อนี้
นั่นแหละ
เมื่อจะได้ต้มน้ำอาบอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs>
เจ้าว่าเฮ็ดเวียกว่าที่ว่าเออเข้าบ่แล้วเข้าแล้วกับเมื่อค่ำแน่ๆสรุปว่า
<laughs> กินว่ามีข้ออ้างเนาะพ่อว่าโอ้ยเมื่อคนเข้าฉันเนาะ <laughs> คือว่าแล้วหนาวแล้วเมื่อกอดลูกกอดเมียแล้วเนาะ เพราะว่าภายดอกพี่น้องเอ้ย ทางวาสดีก็คือกันเนาะ <laughs>
เด้อเครื่องชวนที่ เรือนนั้นเขาจะได้เลยบอกเขาเด้อ
อืม
อยู่พี่ ให้เขามาเอาพี่ ฮะ เดี๋ยวบูตอนไหน
เมื่อพ่อบัดนี้ โอ้ค่ำแล้วเนาะ เอาเอามือจังบุกงานต่อพี่น้องเอ้ย ทางสร้างก่อสร้างเพิ่นกะ อ๋อตัว หาทางพ่อเพิ่นก่อนเนาะ สวัสดีเด้อพ่อเด้อ โดย อ้าว หลานเพิ่นสิบ่ให้อีกบ่มื้อนี้เนาะ
ให้หมดมือ
ให้เบิดมื้อ <laughs> คือว่าได้เห็นผู้หลายผู้หลายคนมาหลายเนาะ อ๋อตัว
แฟนคอนก็ให้แฟนคอนก็ให้
อืมอืมพี่น้องเอ้ย โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วก็สิมีกำแพงบังลมแล้วพ่อเอ้ยบัดนี้
โดย
ก็สิบ่หนาวแล้วบัดนี้เนาะพอดีว่าทั้งกำแพงเพิ่นบังไว้ก็อุ่นแน่บัดนี้
โดย
<laughs> จะว่าอยากนอนน่ะจักบ่เนาะคืออ่าตาแบบ คืออยากหลับเลย
แล้วแล้ว ก็ยังหลับแล้ว
โอ้ยันแม่นอยู่เอาเอาพี่น้องเอ้ยทางให้ทั้ง พ่อเพิ่นกล่อมหลานนอนก่อนเนาะ <laughs>
คืนนั่นก็ยากเด้
โดย ผู้ หาน้องหน่อยหนึงเนาะพอแล้วเอางามไม้นี่ก็เนาะ อ่าพี่ยันว่ามันทับอัน อัน
คนไทยดิ
แม่น อ่าตัว กบไผ่ครับพี่น้องเอ้ย เป็นหมากนี่อุ้ยลบง่ายๆเนาะ
ล็อกแล้วแต่มันมา
อืมเอาเอามันเป็นหมากแล้วสิมาอ่ากินน้ำ
ว่า เออว่าจะไม่นี่
<laughs> โดยโดยแล้วสิมาขอกินน้ำเนาะ อ่าตัว มีครั้งแน่เนาะมีตาประทับเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ อืมตาประทับ อ่าครั้งแรกครั้งแรก พี่น้องเอ้ย ตัว มาตอนนี้กาสีค่ำๆแม่พี่น้องเอ้ย พอดีว่าไปเวียกเนาะอยู่ทางอ่า อหย่างเนาะพี่น้องเอ้ยบ้าน กะลืมบ่ บ้านหยังแหละพี่น้องเอ้ยลืมคือกันเนาะ มามันหมาดก็ลืมพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ทันได้เฒ่ากันเนาะลืมไว้อีดีพี่น้องเอ้ยผู้ อ่าตัวหัวทางเอ้ยเตียวพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดสิแล้วแล้วบ่เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย ยังหอมกุ้มๆอยู่เนาะต่อกันเลยพี่น้องเอ้ยพอดีทางพ่อสร้างเพิ่นอ่าเมื่อเบิดแล้วพี่น้องเนาะ อ่าทางสาวน้ำฝนก่อนพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีเด้อทางสาวน้ำฝนเห็นยังกินกุ้มๆอยู่เนาะ
ก็ยังต้มน้ำอยู่อันนี้ไว้สิแกงเขียด
อ๋อ
อืมต้มน้ำไว้
ว่าสิแกงเขียด
เลยเขียดอยู่นี่
อ่าแกงแซ่บๆเด้อข้อยสิให้กินน้ำเด้อ
อืมเลย
อ่า <laughs> ว่าจังไดเนาะว่าแกงแซ่บๆสิให้กินน้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อืมกับผัก
อ๋ออิหยังผักอิหยังนี่
ผักอี ผักดังคม
ผักยังคม
โดย
โอ้ย ตะกี้ว่าหญ้าเด้พี่น้องเอ้ย
ว่าไง
อ๋อแกงเขียดแท้ว่าสงสัยบ่ได้จ้ะ
เพิ่นยังออกเอาอันเพิ่น ออกไป อันนี้ไปปลูกเทว่าเพิ่น กลออกมาอันนั้นใหม่ ก้อนใหม่
อ๋อปลูก
เอาไปปลูกอยู่นะ
ปลูกอยู่นะ
โดย
อ๋อว่าต้องใช้ไปนอนนาบ่มื้อนี้
กับเพิ่นบ่ได้นอนนาโดนแล้ว
อ๋อ โดยโดยโดย โดยอ่าตัวแกงเขียดเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยโอ้ มามื้อนี้ก็ค่ำมืดเลยพี่น้องเอ้ย พอดีว่าไปอ่าเวียกทางนอกแม่นพี่น้องเอ้ย อ่าโตเนาะ ได้รถได้รถรถใหม่นะ
<laughs>
ได้รถใหม่อะเนาะ
นี่รถถีบรถถีบนั่นแล้ว
รถถีบคือเก่าอยู่
โดย
โอ้ยตะกี้ว่าได้รถอันจอดรถจักรเนาะ
<laughs>
<laughs>
ไปไปเปลี่ยนยางมันซื่อๆโดย
บ่เปลี่ยนยางซื่อๆเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าทางอัน สาวอันน้ำฝนมันสิได้รถจักรพี่น้องเอ้ยเนาะรุ่นน้ำกันอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าทางอ่าสาวน้ำฝนเพิ่นได้เปลี่ยน ยางรถถีบเนาะหรือว่าจักรยานพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม มาถึงเถิดแล้วบ่
โดยมาแต่โดนแล้ว
อืมมาแต่โดนแล้วเนาะ อ่ามาก็มืดก็โจเจเวอยู่พี่น้องเอ้ยค่ำแล้วก็คือมืดเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย คักแน่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ หนาวเด้มื้อนี้เนาะ
แม่น
เย็นจ้อยๆวานนี้กับมื้อนี้ตัวใดหนาวกว่ากัน
มื้อนี้
มื้อนี้เนาะ
โดย วานนี้ยังว่า
อ๋อตัว
หนาวอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยมีลมปานใด มันมีแดด
อืม มื้อนี้สิครึ้มๆมื้อนี้เนาะ
โดย คือฝนสิตกนี่มื้อนี้
อืมตัว โดย เอาๆพี่น้องเอ้ย สิอาบน้ำได้บ่เนาะอาบแล้วบ่น้ำนี่
ยัง เดี๋ยวเฮ็ดกินก็สิไปอาบอยู่
โอ้
เพราะว่าอาบน้ำค่ำอาบน้ำแล้วนอนเลย
โดยโดย สิบ่ชันมันง่ายบ่อาบน้ำดึกเนาะ
ก็ยังไคแน่เพราะว่ามันอาบในห้องน้ำลมมันบ่พัด
อืมโดยโดยโดยเอ้าบัดแล่นขึ้นเรือนเด้มันสิบ่หนาวบ่
มันก็เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนอยู่ข้างในเลย
<laughs> โอ้ยเนาะเฮ้ยมืดแท้อันอันเวลาอาบน้ำนี่ใช้ไฟโคมเอาบ่
แม่น เพราะว่ามันบ่มีไฟ
อื มต้องได้เอาไฟเข้าเนาะ
มีไฟอยู่แต่ว่าสายมันบ่ถึง สายมันสั้น
สายมันบ่ฮอด
โดย
เราต้องซื้ออ่าสายไฟมาใส่เนาะ
โดย
อืมเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ค่ำดึกจักหน่อยแล้วว่าสงสัยมาเนาะ
โดย
อืมโอ้พี่น้องเอ้ยทางลักหัวยังคือลักหัวเพิ่นคือล้มลงอะนะ
เพิ่นเอาร่มไว้ ย้านมันล่มแบบย้านเพิ่นมีคนไปเยื้องไปหยังเพิ่นบ่รู้ ย้านมันล้ม
โอ้อย่ามันล้มทับหยังบ่
โดย เพิ่นก็เลยเอาร่มเอาไว้ก่อนเพราะว่ามันล่มๆแบบซี้มัน
อื ม
เราบ่ได้อันนี้ถมตีนมันย้านมันล้มง่าย
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าโตเอาเอาจั่งใดก็สิได้ล่ำลาไปก่อนเนาะอ่าโดยขอบใจหลายๆทางงานสาวน้ำฝนพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่าสิแกงเขียดพี่น้องเอ้ยเนาะจักเอาจักรสชาติมื้อนี้
<laughs>
<laughs> อ่ามีแต่รสชาติเดียวเนาะ
โดย
แซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> หรือว่าอร่อยเนาะ <laughs>
ก็ ก็บ่บ่แซ่บปานใดแหละ แต่ว่าแกงก็กินไปนี่แหละ
โดยเอ่อสิเอารสเผ็ดรสหวานรสเค็มบ่ได้เนาะ
โดย โดย
<laughs>
แบบใดก็ได้ขอแต่อย่าให้มันเค็ม
โดยโดยเอาเอาพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็รอลุ้นนำกันเนาะอ่า
โดย
สามสิบพัน
โดยโดยยังหอมกุ้มมาทางนี้เนาะ
มาแม่มาแม่
โอ้โดยสบายดีเด้อ
โอ้ย
สบายดี
โดยสบายดี
สบาย
มาพี่น้องกินข้าว
กินอ่าอูดังตอบกุ้มมาแต่ผู้โอ้อูดัง
ลมพัดหา
มันลมพัดไป <laughs> โอ้
มา
มี
ย
มาพี่น้องกินข้าวเด้
มีมีหลายอย่าง
โดยโดยมี
อมาเด้
ทาง
หยังกินมื้อนี้เนาะ
อมาเด้อ
เบาลีมันชื่อลาบหมูมา
อ๋อ
แม่น
ลาบหมูแล้วก็ มีปลาบาเคียงบ่อาจารย์
โดย
ป่าเนาะพี่น้องเอ้ยเอาเอาพี่น้องเอ้ย
หมูน้ำแน่
ใช่เบาแสน
ใช้บ่เศษมาแม่มาแม่บ่จะดี
อ่าเพิ่นพอดีว่าเพิ่นยังขึ้นมะพร้าวอยู่เนาะเพิ่นยังโดดคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> ยังทันแล้วเนาะ
โดย
อ่าจักหน่อยอ่ะทางว่าเซียนเพิ่นก็สิมา
มาเด้อมาเด้อ
กันนะ เอาเอาก่อนเอาก่อนเนาะ
บ่ได้น้ำกันพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
มามา
อืม กินไปแต่แซ่บเนาะ
เนาะเดี๋ยวเลยเด้อนี่เมื่อนี่
มาหมูกินข้าวแล้ว
อ๋อเมียบ่ให้บ่กินข้าวอิ่มก่อน
โทรบอกเอา
โทรบอกเลยเนาะ
อ่าแล้วเฮ้ยเมื่อกินข้าวอิ่มกับเมียสิหายเมียเฮาโดด
ยังดี
บ่เห็นบ่เห็นสบายกับเจ้าแล้วเนาะ
แห่งดีเด้อ
เอายินว่าเมียนั่งท่ากินนะนะขออะไร
สบายกับเจ้าแล้ว ฮะ
คอยท่ากินท่ากินน้ำเชื่อพร้อมเจ้านะจะมาให้นะ
เมียข่อยบนท่าได้เมียข่อย
<laughs> บ่ท่าบ่แฮงดีเนาะ
บ่อย โอ้ย
เขาบ่ได้เฮ็ดอยู่ติ
ดีแล้ว
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่บางเทื่อ
อัน อันที่ว่าเขาสิให้นะเมื่อคือว่าเฮ้ยกินข้าวกันยังอ่ะ เขาให้นะ
เอ
ไปคาดหาธุรกิจ
อ
เขาขี้ข้านหาให้กิน
เออ
การหากินเนาะ
นะ
บ่
มีแนวเลย
บาง บางบางบางเทื่อก็เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าเด้
เจ้าว่าแซงได้ใช่
อ่ากำลังมา
เฮ็ดข้าวไว้ท่าแล้วเฮาก็
กำลังอ่าโหลดคลิปอยู่เนาะ
มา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 
บอกเพิ่นนะ
โดยโดยโดย
ใช่มาแม่ลงมือแม่
โดยสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ
มา
สบายดี
โดยโดย
พอดีไหม
พอวะเป็นมือกล้องฮะ
บ่อ้าวบ่เป็นบ่เป็นหยังข่อยยังธรรมดาอยู่
ฮะ มือกล้องเห็นไหม
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ค่อย
มานะ
เอ
ต้มไก่มา
อเอารถนะสบายตามสบายสบาย
เอาเอา
สั่งว่าเด้อ
อ่า
เอา
อายกล่องมา
ชื่อว่าแบบ
ฮะ
อายกล่องมา
กิน
โอ้โห
นั่นบัดเราว่า
โอ้แต่ว่าคำนี้ว่าอายกล้องบ่วะ
อืม
เออ
มันมันมึนมาแล้วข่อยน่ะ เออ
อันไก่เข้ามาอายวะ
เออมันมึนมาแล้ว
ว้าตัว
อืม ก็แต่บางเรื่องก็อายอยู่ได้อืม
นะ เห็นบ่
เออ
ตู้
เป็นบางเรื่องเนาะ
แม่นแม่นเอาเอาแม่เบานะเอาแม่เอาแม่
แค่ประตู
เอาโดยโดยโดย
เออเออเขาแรงเขาแรง
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
บอชาลีแล้ว กูแล้ว
จะกินแล้วบ่ใช่บ่ดิ
ปิดกล้องมาแล้วเลย
ข่อยบ่ปานใดข่อยบ่ปานใดธรรมดา
โดย
อืม
ธรรมดาอยู่ อ่า เป็นไงต้มต้มข้าวขมบ่
ครับ ทั้งชื่อมาให้กินทั้งเงี้ยงไพ่ให้อีก เนาะขักนี่
อ
<laughs>
คักอะไร
ืมก็บ่เป็นหยังดอกตามสบายสบายสบาย
จักปัญญังเนาะ เบ็ดบริการดีนะนี่เนาะอ่า
อืม
วี ไอ พีจักนี่
ขม ขมบ่
ต้องตามประตูนี่
นัวอยู่ต้ม
โจ๊ะ ชดแล้วบ่
ยัง
เอออันบ่เตียงเอาเงินให้บายอยู่บ่อันประตูคืนนี่ ให้บายแต่เจ้าบ่
เลย
โอ้เราบ่ได้ลงให้โอ้เรารับแหละประตูบ่ได้บายเงินก้อนใหญ่ช่ำบ่
พอรับ
บ่
ดีแล้วเรารับก่อนเหรอบ่ดิ
ไป เออ
เพราะฉะนั้นแล้วบ่ายฉะนั้นเราบ่รับอีก
เออ
ผิดแล้วเนาะ
จะจ้อยยังว่าสิบสองโมงกลางคืนถึงได้นอนเราอ่ะ
ขุดดินต่ำต่ำดีวะ
นอนมารับได้บ่หายใจ
ตาแดง
บ่รับ
อยากได้ปลูกพริกอยากได้คนดินของในกองนี่จนเบิด
เมื่อวาน
เมื่อวานก่อนยังได้ช่อย
อืม
กองใหญ่นึง มามันนี่เรียบร้อยละ
คิดได้จ้อย
เมื่อวานมาเห็นกองบางใหญ่ๆออกมานี่นะ
โดย
แม่น
ตอน
โดย
อืม
ประมาณตอนสิบอ่าสิบเอ็ดโมงเนาะข่อยเมื่อข่อยเอาจากนี้นะ
โดย
เนาะกองนี่ยังไงอยู่มาเมื่อนี้เรียบร้อยบ่แหละ
คิดได้จ้อยชมชื่ออีหลี
ดึกเร่งนี้ว่ะ
เบิ่งแล้วก็ได้อืม อ่านอนให้หลับได้ไปเลยเด้อ
เลย
อืม
ที่ไปขุดสิบสองโมงบ่ได้เนาะ
นอนรับแล้วบ่แล้ว
<laughs>
บ่อันที่เรานอนบ่หลับเราได้บายเงิน
อืมมา
อ๋อบ่ายเงินบ่
บ่เตียงเด้แม่น
โดยโดย
เงินห้าหมื่นบาท
โอ้มันธรรมดาเนาะ
โอ้ยเนาะ
เนาะ
ห้าหมื่นบาทบางรายเนาะ
ประมาณสามสิบปลายล้าน
อืม
เพิ่มแสนเลยเนาะ หนึ่งแสนบาทเนาะ
เอาเพิ่มแสนอืม ป้าเจ้า ให้ประตูเราได้บายน้ำนะเผื่อเรามีแฮงขึ้น กัน
ทำไมบายบายตอนเว้นเด้อ
อืม
บ่ายนอนบ่หลับ
เออเห็นบ่ไปบ่อยู่
<laughs>
นอนนอนตอนเว้นเอา
เอาบายตอนเราตื่นแล้วเนาะ
แม่น
แต่ท่านนอนบ่หลับเนาะ
ดีได้
ไป ได้เฮือนใหม่สินอนหลับบ่ซั่น เฮือนแล้ว
เมื่อแรกคอยย่านแบบบ่ปานไรหรอกเขาว่ะเนาะ
อ่า ตื่นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่แม่
ตื่นเฮือนใหม่เด้
ยันสิได้นั่งเฝ้าอยู่ข้างนอก
เยอะ ยังเผาเฮือนบ่
นั่ง
ประตูประตูอยู่ทางหน้าเจ้าอยู่ทางหลังก็นอนอยู่นอกพี่บัดนี้เผาเฮือนเด้
โดย
เออ
ให้ลูกนอนอยู่ในห้องบ่
ได้ได้ได้ โล่นะบ่ป้องมันนี่เนาะเออเพราะว่าแล้วโล่แปลกๆอยู่เลย
หือ
มีขาย่องอยู่บ่เนาะ
อืมอืมมันก็ว่าหั่นน่ะ
แบบว่าใส่สุภาพเด้
แม่นสวดทรงองค์เอวได้เบิดเลย
อ๋อ
บุ้ย
เออ
บอกว่ากะยานอยู่นี่ข่อยฮู้อยู่
เอาอีหลีอีหลี
มันบ่ได้ข่อยฮู้อยู่
อีหลี
อย่ามาย่องข่อยบ่ได้มีติ๊บไดบ่
เออ
อยากย่องอยู่ย้านเมียเราหาย
ดีเอ้ย
เอาเนาะ
อ้าว้ พูดแล้ว
เจ้าสิย่องข่อยบ่ได้
เราบ่หายก็ย่องอยู่ชื่อป้อมว่าเจ้าจะไปคุบเราได้
อืม เนาะ
ตาม
อืม
โฮ้ยเนาะ
ตามว่าเพิ่นสิบอกมักแล้วติ
ย่องอะไรน่ะ
ก็ย่อง
ย่องอยู่ชื่อ
ฮักแพงกันสิว่า
ย่องชื่อบ่เป็นหยังเนาะ
ข่อยบ่มีเงินได้สิไปให้ติ๊บเจ้าค่อยๆเอ้ย
เอาลองย่อมึงดูลองย่อมึงดูอ่ะสมมุติว่ากินนี่ข่อยบ่ทันได้เว้าอ่ะลืมๆไปกินนี่เอาเจ้าว่าใหม่เจ้าสิย่องเราแบบใด
เออ อืม อืม สิมาสู่ใดติ
อ่ะกินข้าวไปปกติแล้วเจ้าเว้าบัดนี้
อืมเอาข่อยกะ
อืมกินไปเด้อ
เลย
เว้าบัดนี้
รอ
ฮัลโหล
<laughs> ไผรอนะ บ่บ่ตู้นี่ อืม
เคยมีผู้บ่าวรูปร่างแบบนี้เคยมัก
อ๋อ
จักว่า
อ๋อ
เจ้านะ
จักว่าเราสิไปยะ
เอ้าแค่ก่อนเลย
โจรลงกันไปจักเนาะ
บ่
อ๋อคือคือ
เพิ่นหัน พี่กุ้ง
ฮะ
กุ้งอยู่สุพรรณ
ซื้อ
เป็นกุ้ง
ซื้อกุ้ง
แม่น
เป็นกุ้งสุพรรณ
อยู่จังหวัดสุพรรณบุรี
อ๋อ
เขาเป็นคนไทย
อืม
คือหน้าตาคือว่าป้องนี่
แม่นหุ่นได้เลย
อืม
แบบนี้เลย
หุ่นได้เลยมันแล้ว
หนุ
เขามักตอนนั้นเราอายุสิบ
้ยดังเลย
สิบปลายปี
มักมักเพิ่น
อ๋อ
เขามัก
เขามักเจ้า
แอบมักบ่ซั่นเนาะ
สมัยแต่ยังชาวพุนะนี่บางว่า
โดย
มาแล้ว
แต่เราปฏิเสธเขา
มันแล้ว
เขาให้เขาให้
ปฏิเสธอีก
สวยสวยเลือกได้
บ่แม่นเราบ่พร้อม
อืมยังอยากอยู่ไว้หาเงินอยู่
อ๋อ
โดยโดย
ว่าซั่นซะ
ยังน้อยแน่
คนยังน้อยเออบ่พร้อม
อื ม หุ่นไปบอตูนนี่เลย ตายบ้าน
มันจะ
บอตูนสินอนบ่หลับบ่แลง <laughs> เอลีเอลี
เออคิดนักแล้วข่อยบาดนี่
เออ
โอ้ยกลัวเลย
คักเลยเขาเลยแข้ง
เออ
มือสั่น
เข่าเลย
มือสั่น
ยังมีคนชื่ออยู่เหรอ เหมื่อยเลย
ตายรถบาดนี่
บ่มดอมคือข่อยยังมีคนชื่ออยู่
อืม
เหมื่อยเลย
อืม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  นั้นเราขี่รถจักรมาผู้เดียวใช่ไหม
อืม
มัน
ก็ยังข่อย
อ่า
ขี่มาหมดเดียวนะ
ยังมีคนชวนท่ามามั้ย
อ่า
ญาติอยู่นี่
เอารถจักรขึ้นรถใหญ่
มันก็
นะเมื่อน้ำจานนี่ละ
อืม
มันหนักที่ห้อมนั่นได้
เอาขึ้นรถอาจารย์นะพอดีแล้ว
อืม ญาตินะข่อย
พอทางทางผ่านเราหันดิ
เนาะได้
เอาลีประตูเลย
มาแล้ว คือ
มีเชือกอยู่ป่ะ
แม่
แล้วก็เอาลงเอาลงบ้านนอนย่างหันแล้วก็ให้เราขี่ลง
เชือกก็มี พอดีแล้วใช่
ถึกแล้ว
เนาะ
คือแบบ
อืมถึกแล้วอาจารย์ผ่านทางนั้นดิ
เพราะว่าทางเมื่อบ้านเขาพอดีเด้
แมนแมนแมน
อืม
อืม
เนาะ
เขาท่าเขาท่าเขาท่า
<laughs> เป็นการดีอย่างใหญ่เนาะอย่างยิ่งเลยนี่
อ่าเด้อเด้อ พี่น้องเอ้ยเอาแม่บ่าวชาลี
เอาโดยโดยเอาก่อนเอาก่อนเนาะ
มานะเฮ้ย
ไปได้อิ่มมาได้บัดนี้ได้
เอิ้นดูได้บัดบัดได้
เออบ่แสนมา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 
มาแม่
เบรกก่อนก่อนมาเบรกก่อนกินข้าวนำกันก่อนนี่
โดยโดย
มามามา
โดยโดย
อืมพี่น้องเอ้ย
ข่อยยังถิ่มไว้อยู่บ่
แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วดอกบ่บุ
โดย
สิเบิดละสิเบิดละ
อืม
เดี๋ยวเอิ้นเอิ้นมามาอีกมื้อนี้ก็มามามาเก็บได้นี่แหละ
มาซะ เบิดได้ มาเก็บเด้อติ
<laughs> มาเก็บเด้อได้บัดนี้
เออ
บ่แม่นว่ามากินได้บัด
ไผมาบาดนี่
เฮ้ย
จักบ่
รถจักรของอัน
มารถจักรเนาะ
เดี๋ยวเราจัก
รถจักรรถจักรบ่แม่นรถใหญ่ อืมอืม
กินข้าวเด้อ
โอ้ยเว้าไปไอ้จะโรยจะโรย
เอาจะเลย
จะเลย
จะโรย
สบายดีเด้
โดยโดย
อ่า
อ
เอาจะเลย
สบายดีสบายดีบ่แซนมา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 
โดยโดย
ตอนนี้ไปวองเนี่ยเคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่ข่อยเฮ็ดจ้ะ
กินข้าวเด้อ แต่นี้ยังเยอะ
ยังอยู่เด้อบ่เสีย
เนาะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เด้อ
จงมาให้อยู่เพิ่นว่า
จัดไปจัดไป
โดย
มัวแต่ขึ้นก็ข้าวอยู่ข่อยก็ได้
ได้ได้อยู่บ่ข้าวนะ
หล่นไปแล้วกูข้าว
รอดมาแล้วข้าวก็ได้
อืม
<laughs> เอาเอาเนาะพักเบรกกินข้าวกันพี่น้องเอ้ย
แบบนี้เลยเนาะ
อ่าพักเบรกพักเบรกมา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 
แบบยืนเลย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้อำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้อำลาไปก่อนเด้อเนาะ กับคำว่าสบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย